สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตร2ตัวบนลาวพัฒนา ซึ่งเป็นสูตรเดิมที่ผมจะมาคำนวณมาชมกัน ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 นะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็น สถิติที่สูตรเดินมานะครับ3งวดติดนะครับซึ่งในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินก็จะเป็นในงวดที่ออก 598 นะซึ่งสูตรนี้จะเป็นสูตร2ตัวบนนะเป็นสูตร คำนวณนะ2ตัวบนลาวพัฒนานี่ครับ ในงวดแรกครับ ทำได้4ชุดครับซึ่งใน4ชุดนี้ก็จะมา1ชุดเข้าที่ชุด98เนาะ2ตัวออก98นะครับ ตรงๆเลยนะครับ ต่อมา ในงวดที่2นะครับ ทำได้0 1 0 2 2 1 2 2ก็เข้าที่ชุด02เนาะก็เข้าตรงๆคือมี2งวด นะครับ งวดที่3นะครับ เด่น96 97 16 17ก็เข้าที่ชุด17มาตรงๆเลยครับ ออก717นะครับ ส่วนท่านที่สนใจสูตร ลาวพัฒนา สำหรับในงวดนี้นะครับมาดูกันครับ ก่อนจะไปดูงวดใหม่เรามาดูครับที่มาของสูตรนี้กันเนาะซึ่งสูตรนี้ก็เข้ามาต่อเนื่องเลยครับ3งวดติดนะซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันให้ดูกันนะเป็นแนวทางนะครับ เรามาดูครับในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับวิธีคิดนะสูตรหลัก10บนนะใช้ตอนเป็นหลัก110หน่วยนะบวกที่8คงที่1บวก5เป็น6 6บวก5เป็น10 11บวก8เป็น19เนาะบวกไป2แต้มเป็น1อันนี้คือเด่นหลัก10ครับเด่น9กับ1ต่อมาสูตรที่2เป็นสูตรหาหลักหน่วยนะวิธีคิดก็นำหลัก10ไว้หลักหน่วยบวกที่10ล่างหน่วยล่างนะบวกที่6คงที่5บวก5เป็น10 11 12 18ฉันได้8 9เนาะซึ่งเราจะได้ชุด2ตัวบนนะลาวพัฒนาซึ่งได้98 99เนาะ18 19ครับ ผลที่ออกคือ598นะครับก็เข้าที่ชุด98นะครับ ก็จึงมาตรงๆเลยนะครับ ซึ่ง นี่ครับสูตรหลักหน่วยเนาะมันก็มา2ตัวนะครับ1 8 9นะครับออก98นะครับ ต่อมานะครับใน งวดที่2นะครับ สถิติในงวดที่2ซึ่งผลคำนวณนะครับ ทำได้02นะงวดที่2ออก902นะทีนี้เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ เรามาต่อกันนะครับใน งวดที่2นะสูตรเด่นหลัก10วิธีคิดครับนำตำแหน่งหลักร้อย10หน่วยบวกด้วย8คงที่5บวก9เท่า14บวก8 22บวก8เป็น30เนาะฉันได้0บวกเพิ่มไป2แต้มเป็น2นี่คือเด่นหลัก10เด่น0กับ2ต่อมาสูตรที่2เป็นสูตรหาหลักหน่วยเนาะวิธีคิดก็นำหลัก10บนหน่วยบนด้วย10ล่างหน่วยล่างบวกด้วย6คงที่9บวก8เป็น17 25 31ชั้นได้1กับ2นะครับ ซึ่งจะได้ชุด2ตัวนะครับเด่นที่0 1 0 2เด่น2 1 2 2เนาะ ซึ่งเลขที่ออกจะ598ออก902ครับ ซึ่งจะมีมา1ชุดเนาะ นี่ครับตรงๆเลยครับถูกเป็น2งวดนะครับ ต่อมา ในงวดที่3นะครับทำได้17นะครับซึ่งใน4ชุดนี้ก็จะมีชุดที่ได้17ครับ ทีนี้เราก็มาลองคำนวณเทียบกันครับ วิธีคิดสูตรหาหลัก10เนาะ จะใช้ตำแหน่งหลักร้อยบน10บนหน่วยบนบวกด้วย8คงที่9บวก0บวก2เป็น11บวก8คงที่เป็น9เนาะ ได้9บวก2แต้มเป็น1นะครับเด่น9กับ1ที่หลัก10ต่อมาครับสูตรที่2เป็นสูตรหาหลักหน่วยเนาะวิธีคิดนำหลัก10บวกด้วยหลักหน่วยด้วย10ล่างหน่วยล่างบวกด้วย6คงที่0บวก2เป็น2 2บวก9เป็น11 26ชั้นได้6กับ7เนาะทีนี้เราก็ จับประกบนะจับประกบก็จะได้9 6นะครับ9 7ซึ่งจะเด่น1 6และชุด17นะครับซึ่งเลขที่ออกจาก902 6 7 1 7นะครับซึ่งมันเข้าที่ชุด17คือชุดนี้เนาะตรงๆเลยครับ ถูกเป็น3งวดติดเนาะอันนี้คือ สถิติสู่เดินมานะครับ วันนี้ก็จะเป็นงวดที่4ครับที่ผมจะมาจัดให้ดูกันเนาะสำหรับ FC ที่ ชอบสูตรนะลาวพัฒนานะสำหรับสูตร2ตำบลอันนี้นะครับ มาต่อกันเลยครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่4นะครับ มาดูครับวิธีคิดสูตรหลัก10หลักหน่วยเนาะ สูตรแรกเป็นสูตรหาหลัก10นำตำแหน่งหลักร้อยบน10บนหน่วยบนบวก8คงที่7บวก1เป็น8 8บวก7เป็น15 15บวก8ตรงนี้23ชั้นได้3บวกเพิ่มอีก2แต้มเป็น5วันนี้ครับเด่นหลัก10ไป3กับ5ต่อมาครับสูตรที่2เด่นหลักหน่วยเนาะวิธีคิดนำหลัก10หลักหน่วยหรือ10ล่างหน่วยล่างบวกด้วย6คงที่1บวก7เป็น8 8บวก8เป็น16 16บวก7 23บวก29บวกเพิ่ม1เป็น0นะครับ ชั้นในงวดนี้ทำได้3 9 3 0นะครับได้5 9 5 0นะครับนี่คือสูตร ลาวพัฒนานะ ในงวดนี้นะทำได้4ชุดนะครับเด่น2ตัวบนนะครับ อันนี้คือแนวทางนะครับ ถ้าถูกใจแคปไว้ครับ ซึ่งใน3งวดแรกเนาะสูตรก็จะมีมา1ชุดตรงนะครับวันนี้ก็มาลงให้ดูกันเป็นงวดแรกนะเป็นแนวทางนะครับก็เป็นชุด2ตัวนะครับ นี่คือสูตรลาวพัฒนานะครับ คิดอย่างไรคอมเมนต์กันได้นะครับ ซึ่งใน4ชุดนี้เนาะชุดที่น่าลุ้นก็จะเป็นชุด59นะครับชุด59 30นะจะเด่นที่3 2ชุดนี้นะ สุดท้ายนี้ ขอ FC ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ